สวัสดีจ้า ตอนนี้พวกคุณอยู่กับปากเปล่า วันนี้เราจะมาสปอยเรื่องแค่เพื่อนครับเพื่อน EP 2 EP 3 เรื่องราวต่อจากตอนที่แล้วใครที่ยังไม่ได้ดูกดดูที่แถบด้านบนนี้ได้เลย เริ่มเรื่องกันที่ตอนเช้าที่หอของปาน พอนาฬิกาปลุกดังขึ้นปุ๊บ ปานก็เด้งตูดออกจากที่นอนปั๊บ แล้วก็ใช้ชีวิตแบบ slow life เนียบเนียบสไตล์ปานไม่ว่าจะเก็บที่นอน อาบน้ำแต่งตัวทำขนมปังกินแบบชิลๆ แล้วก็เตรียมสมุดหนังสือที่จะไปเรียน ตัดมาทางฝั่งของหนุ่มเกรียนอย่างพัด นาฬิกาปลุกเป็นรอบที่100มันก็กดปิด กดเลื่อนไปเรื่อยๆ ไม่ยอมตื่นสักทีจนถึงเวลา8โมงกว่า พัดรู้สึกตัวขึ้นมาก็กระเด้งลุกขึ้นอย่างกับปลาไหลโดนน้ำร้อนลวก เขารีบวิ่งไปอาบน้ำทันทีโดยการใช้เวลาไม่ถึง5นาที นึกว่าวิ่งผ่านน้ำแถมยังแปรงฟันไปด้วยแต่งตัวไปด้วยอีกต่างหาก หลังจากที่สองหนุ่มแต่งตัวเสร็จเรียบร้อยเตรียมจะเปิดประตูออกจากห้องไปมหาลัย แต่ปานดันลืมหยิบหูฟังซะงั้นทำให้พัดเดินออกไปก่อนไม่ถึง10วิ ทั้งคู่ก็เลยไม่ได้เจอกัน ตัดมาพักกลางวันในระหว่างที่พัดและผองเพื่อนกำลังเดินไปกินร้านข้าวแกงกะหรี่กัน พัดก็ทำตามแผนที่ตกลงกับปานไว้ ว่าจะต้องรายงานกันว่าไปตรงไหนกันบ้าง โดยที่พัดบอกกับปานว่าเขากับเพื่อนกำลังจะไปร้านข้าวแกงกะหรี่ แต่คุณพระช่วย ปานและเพื่อนก็ดันกินอยู่ร้านข้าวแกงกะหรี่ก่อนหน้าซะแล้ว พัดที่ได้ยินแบบนั้นก็ตกใจมาก รีบคิดแผนจะพาเพื่อนไปกินบะหมี่แทน โดยการบอกว่าลูกสาวเจ้าของร้านสวย แต่เพื่อนก็งอแงว่าจะกินร้านนี้เท่านั้น พัดก็เลยต้องใช้ท่าไม้ตายบอกว่าเขาจะเลี้ยงเอง เพื่อนๆก็เลยยอมไปแถมยังสั่งบะหมี่พิเศษอีกด้วย ตอนบ่ายปานกับผองเพื่อนเดินไปที่ห้องสมุดกัน ก็เจอแก๊งของพัดนั่งอยู่ ปานก็ถึงกับพาเพื่อนๆเลี้ยวกลับแทบไม่ทัน และทั้งคู่ก็ใช้แผนหลบหน้ากันไปเรื่อยๆ แม้กระทั่งปานที่เข้าห้องน้ำอยู่ เปิดประตูออกมาเจอแก๊งพัด พัดก็รีบวิ่งเข้าไปผลักปานพร้อมกับเอามือที่เพิ่งฉี่เมื่อกี้ปิดปากปานไว้น่าสงสารจริงๆ และเหมือนว่าแผนนี้ก็จะไปได้สวย แต่ทันใดนั้นเองตอนเลิกเรียน ระหว่างที่แก๊งของปานยืนเล่นกันอยู่ที่ศาลา แก๊งของพัดเดินผ่านมาพอดีทำเอาพัดกับปานตกใจมากๆ เพราะครั้งนี้ทั้งสองคนไม่สามารถเลี่ยงหน้ากันได้ แก๊งพัดก็เปิดก่อนอีกแล้ว แซวแก๊งปานใหญ่จนเกือบจะได้เปิดศึกมวยไทยด้วยกัน แต่ด้วยไหวพริบของปานอยู่ๆเขาก็คิดแผนการชั่วร้ายขึ้นมา ว่าศาลานี้พี่เคยบอกไว้ว่าห้ามตีกันเพราะเป็นศาลาที่วิศวะกับสถาปัตย์ทำร่วมกันขึ้นมา ถ้าใครตีกันจะโดนตัดรุ่น พัดที่ได้ยินแบบนั้นก็ทำเป็นเล่นใหญ่ไฟกระพริบอย่างกับดาราฮอลลีวูดบอกทุกคนไปว่าเรื่องนี้เขาก็รู้มาเหมือนกัน และบอกให้ทั้งสองแก๊งต่างคนต่างอยู่ ทุกคนก็เลยแยกย้ายกันไปคนละมุม ระหว่างนั้นเองด้วยความซื่อบื้อของพัดมันก็เลยเข้าไปถามปานว่าที่พูดเมื่อกี้เรื่องจริงใช่ไหม ปานก็เลยด่าพัดไปว่าเชื่อคนง่ายจริงๆที่เขากุเรื่องขึ้นมาเพราะว่าข้างบนศาลามีกล้องอยู่ถ้ามีเรื่องกันอาจารย์รู้แน่ๆตัดมาตอนค่ำที่หอของปานเขาก็สั่งไก่ทอดมากินอย่างอร็ดอร่อยแต่อยู่ๆก็ดันมีสลัดผักที่เขาไม่ได้สั่งมาด้วยปานก็เลยคิดว่าเป็นของแถมจากทางร้านก็ซอยกินซะหมดเกลี้ยงไม่เหลือให้ล้างจานเลยทีเดียวสักพักอยู่ๆคนส่งไก่ทอดก็โทรมาบอกว่าเขาส่งออเดอร์ปานสลับกับห้องตรงข้ามได้ยินแบบนั้นทำเอาปานถึงกับหน้าเดฟเป็นกางเกงยีนพี่ตูนเลยทีเดียวหลังจากวางสายปานก็รีบเอาน้ำ3ขวดไปแขวนไว้ให้ห้องตรงข้ามพร้อมกับเขียนข้อความขอโทษไว้โดยที่ไม่รู้เลยว่านั่นคือห้องของพัดหลังจากปานเดินกลับเข้าห้องไปพัดก็เดินซื่อบื้อออกมาแล้วก็เจอน้ำกับข้อความที่ปานเขียนเอาไว้แถมมันยังซื่อบื้ออีกแล้วคิดว่าห้องตรงข้ามคือผู้หญิงสาวสวยพอมันดูจากลายมือปานแล้วมันเหมือนลายมือของผู้หญิงพัดก็ไม่รอช้าเดินเข้ามาพูดหลงตัวเองกับพาทันทีว่าห้องตรงข้ามมีใจให้เขาพาที่ได้ยินแบบนั้นก็เหนื่อยกับพี่ชายตัวเองมากที่บ้าๆบอๆไปวันๆเช้าวันต่อมาระหว่างที่ปานกำลังจะออกจากห้องไปมหาลัยก็เจอคนเอาขนมมาแขวนไว้หน้าห้องพร้อมกับข้อความว่าขอบคุณครับแล้วคนที่เอามาให้ก็ไม่ใช่ใครที่ไหนไกลมันคือหนุ่มกากพัดนั่นเองตัดมาตอนพักกลางวันแก๊งของปานก็มานั่งกินข้าวแกงกะหรี่กันอีกแล้วและทุกคนก็รู้เรื่องที่ปานโดนจีบอีกด้วยแถมยังแซวปานไม่หยุดทันใดนั้นเองปานก็หันไปเห็นแก๊งของพัดนั่งอยู่พัดมันกำลังโม้เรื่องที่สาวห้องตรงข้ามชอบมันอยู่เลยพอทั้งคู่หันมาเห็นกันก็แทบจะพาเพื่อนหลบไม่ทันกันเลยทีเดียวตอนเลิกเรียนพอปานกลับมาที่ห้องก็เจอขนมแขวนไว้อีกแล้วแถมยังเขียนข้อความให้ปานมาเจอกันบนดาดฟ้าพรุ่งนี้ตอน3 ทุ่มวันต่อมาปานก็เอาขนมกับข้อความมาเล่าให้เพื่อนฟังแล้วก็โดนเพื่อนๆแซวอีกแล้วแต่ก็เหมือนว่าปานจะไม่ได้ชอบคนที่ส่งขนมมาให้ก็เลยเอาแต่นั่งนับรอเวลาพอ3 ทุ่มปุ๊บปานก็เลยขึ้นไปบนดาดฟ้าปั๊บแต่พอไปถึงก็ต้องทำเอาปานถึงกับอ้าปากหวอเป็นปลาหมอชนเขื่อนเลยทีเดียวเพราะว่าเจอพัดมันยืนอยู่เหมือนกันทั้งสองคนก็เถียงกันอีกแล้วว่าจะขึ้นมาทำไมเพราะว่าต่างคนก็ต่างมารอหญิงจนสุดท้ายทั้งคู่ก็แยกไปยืนรอคนละมุมผ่านไปสักพักก็มีสาวสวยเดินขึ้นมาพัดมันก็ไม่รอช้ารีบเดินเข้าไปจีบทันทีบอกกับผู้หญิงคนนั้นว่าพระจันทร์สวยดีนะคืนนี้ใช่ห้อง439หรือเปล่าสาวที่ได้ยินแบบนั้นก็ถึงกับงงเป็นปลากระพงหลงทางเลยว่ามันพูดอะไรของมันพร้อมกับบอกว่าเธอไม่ได้อยู่ห้องนั้นแล้วก็เดินหนีไปแต่คนที่ตกใจกว่าก็คือปานนั่นเองที่ได้ยินเบอร์ห้องตัวเองเมื่อกี้เขากำลังจะเดินหนีแต่ก็นึกไปถึงคำที่เพื่อนบอกไว้ว่าถ้าไม่ชอบเขาก็ให้ปฏิเสธไปตรงๆปานก็เลยหันกลับไปบอกพัดว่าคนที่พัดรอคือเขาเองทำเอาพัดถึงกับเซ็งมากจบเลยภาพสาวในฝันตอนค่ำพัดก็มานั่งหน้าเซ็งดื่มกับเพื่อนที่ร้านจังหวะนั้นเองกรก็หันไปเห็นไวหนึ่งในสมาชิกของแก๊งปานมาทำงานที่ร้านนี้พอดีทุกคนก็เลยมีแผนการชั่วร้ายแกล้งไวเพื่อให้พัดอารมณ์ดีขึ้นมาพอไวเดินมาทั้ง3คนก็พากันแกล้งสารพัดไม่ว่าจะเป็นการแซวการเทถังน้ำแข็งทิ้งแถมยังขัดขาจนไวหน้าขมำจูบพื้นอีกด้วยแต่ด้วยความที่ไวกำลังอยู่ในเวลาทำงานเขาก็อดกั้นอารมณ์ไว้แล้วก็ไม่ตอบโต้กลับไป วันต่อมาตอนเลิกเรียนทุกคนก็มารวมตัวกันที่ห้องของปาน แล้วไวก็คับแค้นใจมากเล่าให้เพื่อนๆฟังเรื่องเมื่อคืนเป็นสิบๆรอบระหว่างนั้นเองพัดก็ส่งข้อความมาบอกว่าเพื่อนของเขากำลังมาห้องนะแถมเดินจะมาถึงห้องแล้วด้วยปานก็เลยบอกไปว่ามาไม่ได้เพราะเพื่อนเขาก็อยู่ห้องเหมือนกันพัดก็เลยใช้แผนเดิมอีกแล้วว่าจะพาเพื่อนไปเลี้ยงข้าวแต่เพื่อนๆของพัดก็ดันพิเรนก่อนจะไปพากันวิ่งไปเคาะประตูห้องปานเพราะคิดว่าเป็นสาวห้องตรงข้ามที่พัดเคยเล่าให้ฟังทั้งเคาะทั้งแซวตะโกนเสียงดังจนเพื่อนๆปานเกือบจะทนไม่ไหวแต่พัดก็ดันตะโกนขึ้นมาก่อนว่าห้องนี้เขาเป็นผู้ชายได้ยินแบบนั้นทำเอาเพื่อนๆในแก๊งถึงกับสตันแล้วก็เดินออกไปกันหมดเลยตอนค่ำหลังจากที่เพื่อนๆของทั้งสองคนกลับไปจนหมดแล้วปานกับพัดก็มาเคลียร์กันที่ห้องของพัดเรื่องที่เพื่อนของทั้งสองฝั่งมาวันนี้และทั้งคู่ก็เถียงกันไปมาไม่มีใครยอมใครอีกแล้วทันใดนั้นเองอยู่ๆก็มีคนมาเคาะประตูเรียกพัดมันก็ปากไวอีกแล้วด่าไปว่าใครจะมาทำไมตอนนี้พอเดินไปส่องที่ประตูดูก็ปรากฏว่าเป็นพ่อของเขานั่นเองทำเอาพัดกับปานถึงกับตกใจมากวิ่งหาที่ซ่อนกันชุลมุนวุ่นวายไปหมดและสุดท้ายก็ได้ที่ซ่อนใต้เตียงนั่นเองหลังจากนั้นพัดก็รีบวิ่งไปเปิดประตูพอพ่อของพัดเข้ามาก็สำรวจห้องไปทั่วตามประสาพ่อมาเยี่ยมลูกนั่งคุยกันไปสักพักก็นินทาปานกับพ่อแม่ปานซะงั้นว่าขี้อิจฉาน่าจะย้ายออกไปให้หมดพัดก็ได้แต่นั่งฟังเงียบๆไม่พูดอะไรโดยที่ปานก็นอนฟังจุกอยู่ในอกเลยทีเดียวพอพูดจบพ่อพัดก็กลับบ้านไปหลังจากนั้นปานก็เหมือนจะโกรธพัดแล้วก็บอกว่าเขาจะเป็นคนย้ายหอออกไปเองแถมยังขอโทษที่ทำให้ลำบากอีกด้วยวันต่อมาพัดมาหาพาที่โรงเรียนมัธยมที่เขาเคยเรียนพอผ่านไปหน้าห้องพักครูเขาก็นึกไปถึงวันที่ปานต้องย้ายโรงเรียนหนีไปและสาเหตุก็มาจากพัดและปานได้เล่นวงดนตรีเดียวกันในวันคริสต์มาสแต่พอแม่ปานมาเห็นนั่นเองทำให้แม่ปานโกรธมากที่ปานไปอยู่กับพัดแม่ก็เลยจับย้ายโรงเรียนตัดมาที่ปานมาดูห้องใหม่ระหว่างรอคนดูแลห้องไปเอาของอยู่ๆพัดก็โผล่มาง้อบอกกับปานว่าเขาจะเป็นคนย้ายออกเองเพราะไม่อยากรู้สึกผิดเหมือนครั้งที่ปานต้องย้ายออกจากโรงเรียนอีกแล้วปานที่ได้ยินแบบนั้นก็เหมือนจะหายโกรธแล้วแต่ก็ฟอร์มเยอะบอกกับพัดไปว่างั้นเขาจะย้ายออกเพราะว่าพัดจะได้รู้สึกผิดไปตลอดพูดจบทั้งสองคนมันก็เอาอีกแล้วเล่นกันเป็นเด็กๆวัดพลังพลิกกันไปมาบนเตียงอีกแล้วทันใดนั้นเองคนดูแลห้องก็เข้ามาเห็นภาพบาดตาบาดใจพอดีทำเอาคนดูแลถึงกับเข้าใจผิดกันเลยทีเดียวทั้งสองคนที่เห็นคนดูแลเข้ามาตกใจก็สะดุ้งโหยงขึ้นมายืนคนดูแลก็บอกกับปานว่าห้องนี้คงย้ายมาไม่ได้แล้วเพราะมีคนโอนจองค่าห้องมาแล้วและที่สำคัญตอนนี้ยังไม่มีห้องว่างอีกด้วยทำให้ปานก็ยังต้องอยู่ห้องเดิมต่อไปตัดมาที่แก๊งวิศวะและแก๊งสถาปัตย์ในระหว่างที่ปานกับพัดกำลังวุ่นอยู่กับการย้ายห้องปรากฏว่าแก๊งของทั้งสองคนก็แอบมาหวดกันที่ศาลารวมใจสถาปัตย์วิศวะซะงั้นใส่กันยับเรียกได้ว่าไม่มีใครยอมใครเล่นซะศาลาเป็นรูเลยนี่ผนังหรือกระดาษกันแน่บางขนาดนี้ตีกันจนศาลาพังถล่มลงมานึกว่าแก๊งอเวนเจอร์สู้กัน เช้าวันต่อมาปานนั่งทำหน้าสังกะตายอยู่ในห้องเรียนเพราะว่าคิดงานไม่ออกพอหนุ่มไวก็เลยเข้ามาสอนไปชุดหนึ่งว่าให้ใช้หัวใจทำไม่ใช่หัวคิดนึกว่าพระเอกลิเกมาเองปานด้วยความฉลาดก็ยังไม่เข้าใจอยู่ดีไวก็เลยบอกให้ปานคิดดูดีๆว่าไม่เคยชอบใครเลยเหรอปานก็เลยนึกย้อนไปสมัยหัวโปกตอนที่เขาจะมาซ้อมดนตรีจะมาเล่นกีตาร์แต่ดันลืมปิกกีตาร์ซะงั้นพัดก็เลยเข้ามาหาแล้วก็เอาบัตรนักเรียนของตัวเองมาตัดทำปิกให้กับปานแล้วก็โกหกว่าเขาอยากทำบัตรนักเรียนใหม่พอดีใบนี้หน้ามันเด๋อทำเอาปานถึงกับซึ้งมากน้ำตาแทบไหลนั่งยิ้มอยู่กับปิกรูปหน้าพัดอยู่แบบนั้นและทั้งสองคนก็พากันซ้อมดนตรีกลับมาปัจจุบันไว้มันก็ยังน้ำเน่าไม่เลิกบอกว่าเวลานึกถึงคนที่เราแอบชอบทีไรก็จะเผลอยิ้มให้ตัวเองตลอดและตอนนี้ปานก็กำลังอมยิ้มเป็นบ้าอยู่คนเดียวอีกด้วยพอปานรู้ตัวก็หุบยิ้มทันทีและก็บอกไว้ว่าเขาไม่ได้ยิ้มเลยก่อนที่จะเก็บของกลับไปตอนมืดที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเจ้าประจำปานมาสั่งด้วยความหิวโหยแต่ไม่มีที่นั่งก็เลยเดินขอคนอื่นนั่งด้วยแต่พอคนนั้นหันมาก็ดันเป็นพัดซะงั้นแต่พัดก็บอกให้ปานนั่งๆไปเถอะดึกแล้วไม่มีคนเห็นหรอกปานก็เลยยอมนั่งปานสั่งบะหมี่เกี๊ยว3ตัวมากินพัดเห็นแบบนั้นก็เลยสงสัยว่าทำไมต้องเป็นเกี๊ยว3ตัวเป็นเลขมงคลหรอปานก็เลยทำหน้าตึงบอกว่า2ตัวไม่อิ่ม4ตัวเยอะเกินไปเหนื่อยกับมันจริงๆก่อนที่จะกินปานก็ยังนั่งวัดตะเกียบให้เท่ากันแบบเป๊ะๆอีกทำเอาพัดถึงกับส่ายหัวในความเป๊ะของปานเลยทั้งคู่ก็กินกันไปปะทะฝีปากกันไปพอพัดกินอิ่มก็เรียกเก็บเงินแถมพัดยังเลี้ยงปานอีกด้วยป๋าจริงๆทั้งสองคนกินกันอิ่มก็พากันกลับหอพักพร้อมกันแต่พอเดินมาถึงลิฟต์ก็ดันเสียซะงั้นพัดก็เลยชวนปานแข่งกันวิ่งขึ้นห้องปานก็เก๊กหน้าแล้วก็บอกกับพัดไปว่าใครอยากจะไปแข่งด้วยแต่พอพูดจบปานก็ใส่ตีนหมาวิ่งหนีพัดขึ้นบันไดพัดก็เลยรีบวิ่งตามและทั้งคู่ก็พากันวิ่งแข่งขึ้นห้องวิ่งกันไปดึงกันไปจนสุดท้ายคนที่แพ้ก็คือปานพอมาถึงหน้าห้องก็พากันยืนเป็นหมาหอบแดดอยู่แบบนั้นพัดบอกกับปานว่าถ้าอยากจะแข่งแก้มือให้มาเคาะห้องเรียกเขาได้เลยแต่ถ้าคิดถึงไม่ต้องเคาะนะให้เข้ามาได้เลยปานก็เลยยื่นมือไปจะชนแต่พอพัดจะชนกลับปานดันสะบัดมือหนีแล้วก็โชว์นิ้วกลางให้พัดทำเอาพัดหน้าแตกหมอไม่รับเย็บและทั้งคู่ก็แยกย้ายกันเข้าห้องไปหลังจากนั้นสักพักพวกคิวก็มาเคาะประตูเรียกพัดพอพัดเปิดมาก็ต้องตกใจกับสภาพของเพื่อนๆที่สะบักสะบอมเหมือนโดนหมาฟัดมาคิวเล่าให้ฟังว่าเขาไปมีเรื่องกับพวกไวมาเช้าวันต่อมาพัดก็มายืนลุ้นกันฉี่แทบลาดเพราะว่าตรงศาลาที่ไปมีเรื่องกันมีกล้องวงจรปิดพอดีภาพจับได้ตั้งแต่ต้นจนจบพัดถึงกับหัวเสียมากเพราะอาจารย์บอกไว้ว่าถ้ามีเรื่องกันอีกจะไม่ได้ร่วมกิจกรรมอะไรของมหาลัยทั้งนั้นส่วนทางด้านของปานอาจารย์ประจำชั้นก็เข้ามาหาบอกว่าเขาช่วยพูดให้แล้วพวกไวจะไม่โดนทันบนแต่ว่าจะต้องรับผิดชอบค่าซ่อมศาลาทั้งหมดเพราะว่าฝ่ายของไวเป็นคนเริ่มก่อนและอาจารย์ก็ส่งรายละเอียดค่าใช้จ่ายให้ดู ปานพอเห็นยอดเงินก็ตกใจถามว่าเพื่อนๆเขาจะเอาเงินที่ไหนมาจ่ายแต่อาจารย์ก็ไม่สนใจบอกว่าให้จัดการให้ทันก่อนสิ้นเดือนนี้ไวก็ถึงกับหัวร้อนมากปานก็เลยบอกว่าของแบบนี้บ้านเขาขายอยู่แล้วเดี๋ยวเขาลองพูดกับพ่อให้น่าจะลดไปได้หลายหมื่นสักพักพัดก็โทรเข้ามาหาปานแต่ปานก็ไม่ยอมรับสายเลยตอนเย็นปานกลับมาที่บ้านก็มาด้อมๆมองๆหน้าบ้านของพัดพอพาเห็นก็รีบวิ่งมาหาปานทันทีแล้วก็บอกว่าพ่อแม่ไม่อยู่ปานก็เลยบอกให้พาช่วยเช็คของที่ร้านให้หน่อยเพราะว่าเขาเช็คที่บ้านเขาแล้วมันหมดพาก็เลยรับปากและจะคิดราคาพิเศษให้และพาก็ถามปานว่าจะเอาของไปทำงานคณะหรอปานก็เลยทำหน้านิ่งแล้วก็เล่าให้ฟังว่าจะเอาไปทำอะไรพาพอได้รู้เรื่องปุ๊บก็รีบขึ้นไปหาพัดที่ห้องปั๊บต่อว่าพัดว่าไหนจะไม่ยุ่งกับปานแล้วทำไมถึงทำไม่ได้พัดก็บอกว่าเรื่องนี้มันไม่เกี่ยวกับเขาเลยนะพวกกรต่างหากและฝั่งไวก็มาหาเรื่องก่อนด้วยคนลงโทษไม่ใช่เขาแต่เป็นมหาลัยพาก็โกรธพัดแล้วก็ให้พัดซักผ้าเองซะเลยพอพาออกไปพัดก็โทรหาปานเท่าไหร่ปานก็ไม่รับสายพัดก็เลยเอาอุปกรณ์ที่เขาเคยใช้คุยกันตอนหัวโปกออกมาโยนไปที่ห้องของปานปานเห็นก็ถามพัดว่าเล่นอะไรพัดก็เลยบอกว่าเขาโทรไปหาปานก็ไม่รับสายและก็บอกให้ปานคุยกับเขาพัดว่าปานอย่างงี่เง่าเรื่องศาลาพวกเพื่อนปานเป็นคนเริ่มก่อนปานก็เลยว่าถ้าเพื่อนพัดไม่เอาคลิปที่แกล้งไว้ในร้านไปโพสต์เพื่อนของเขาจะหัวร้อนขนาดนี้ไหมพัดก็ตกใจใหญ่เพราะเขาไม่รู้เรื่องคลิปนั้นเลยแต่ปานก็ไม่เชื่อเพราะว่าหน้าพัดในคลิปดูสะใจมากและปานก็โกรธพัดเดินเข้าบ้านไปเลยวันต่อมาปานกับพัดมาเรียนห้องเดียวกันพอเลิกเรียนปานก็รีบไปคุยเรื่องศาลาส่วนพัดก็บอกให้เพื่อนๆไปกันก่อนเขาจะไปตามงานแต่จริงๆแล้วพัดรีบวิ่งตามปานมาต่างหากพอปานเห็นพัดก็ถามทันทีว่ามาตามเขาทำไมพัดก็เลยบอกว่าเขาอยากช่วยปานก็บอกว่าให้พัดช่วยอยู่ไกลๆเขาก่อนจะเดินหนีไปแต่พัดก็ไม่ลดความพยายามตามปานมาที่ห้องสมุดหยิบใบค่าใช้จ่ายที่จะต้องใช้พอเห็นว่าราคาตั้ง 40,000 ก็ตกใจปานก็ไล่ให้พัดออกไปบอกว่าอย่ามายุ่งพัดก็เลยยอมเดินออกมาแต่ระหว่างออกมาพัดไปเห็นป้ายประกาศโครงการประกวดสิ่งประดิษฐ์และนวัตกรรมที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมของบริษัทบริษัทหนึ่งพัดเลยดึงมาพับเป็นจรวดและโยนไปให้ปานปานก็หยิบออกมาดูก็เหมือนจะสนใจเพราะว่าถ้าผ่านการอนุมัติจะไม่ต้องเสียเงินอะไรเลยตัดมาวันที่ปานมาเสนอโครงการให้กับบริษัทที่จะอนุมัติทุนให้พัดก็ตามมาด้วยพัดก็บอกว่าเขาเป็นตัวนำโชคของปานปานขาดเขาไม่ได้หรอกทั้งสองคนก็พากันไปที่ห้องเสนอโครงการทำศาลาในมหาลัยโดยใช้วัสดุที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมแต่พอนำเสนอเสร็จคนอนุมัติกลับบอกว่าเขาชอบไอเดียของปานนะแต่เขาเพิ่งอนุมัติโครงการที่ใกล้เคียงกับของปานไปแล้วปานมาช้าไปบอกให้ปานมานำเสนอใหม่ในตอนสิ้นปี ปานก็ถึงกับเศร้าไปเลย พอพัดเห็นแบบนั้นก็ลุกขึ้นมา แล้วก็บอกว่าเขามีอีกคอนเซปต์มานำเสนอ และพัดก็เริ่มนำเสนอโดยการให้ศาลานี้เป็นวัสดุรีไซเคิลทั้งหมด และไฟก็จะใช้พลังงานจากแสงอาทิตย์ และศาลานี้ก็จะกระจายอยู่ไปทั่วมหาลัย ถ้าคนผ่านไปมาเห็นก็จะได้โฆษณาบริษัทไปในตัวด้วยเลย ทุกคนก็เลยเห็นด้วยแล้วก็อนุมัติโครงการนี้ หลังจากนั้นทั้งสองคนก็พากันกลับไป ตัดมาที่ร้านขายเครื่องดนตรี พัดมาดูกลองที่จะซื้อ เพราะว่าพ่อของเขาจะซื้อให้เป็นของขวัญที่เขาได้เป็นประธานรุ่น ปานที่ได้ยินแบบนั้นก็ทำหน้าตาเศร้าๆ แล้วก็บอกว่าบ้านพัดชิลดีเนาะ แล้วก็เดินไปดูกีตาร์แบบเงียบๆ พัดเห็นแบบนั้นก็เลยบอกปานว่าปานก็มีกีตาร์อยู่ตัวนึงนี่ ปานก็บอกว่าหายไปไหนแล้วไม่รู้ปวกกินไปแล้วมั้ง พัดก็เลยสงสัยว่าตอนนี้ที่ปานซ้อมอยู่เป็นกีตาร์ของใคร ปานก็เลยบอกว่าไวเอามาให้ยืม แต่มันก็ไม่ดีเท่ากับตัวเก่าเพราะว่าเขาเก็บเงินซื้อมาเอง พัดเลยบอกให้ปานลองหาดูดีๆก่อนเผื่อมันไม่ได้หายไปไหน ปานก็ไม่สนใจบอกว่าคงไม่ได้แข่งดนตรีกันแล้ว ตีกันขนาดนี้ ทันใดนั้นเองคนงานที่บ้านของพัดก็เดินผ่านมาพอดี พัดก็เลยรีบดึงปานเข้าไปหลบ แล้วก็อยู่ใกล้ๆกับปาน แต่อยู่ๆพัดก็นั่งดมตัวปานอยู่แบบนั้นไม่ยอมลุกออกไป บอกว่าเสื้อของปานหอมให้ซักให้เขาบ้าง ปานที่ได้ยินแบบนั้นก็รีบลุกขึ้นแล้วก็บอกพัดว่าเขาไม่ได้หอมหรอกแต่ตัวพัดนั่นแหละเหม็นให้อาบน้ำบ้าง ตัดมาตอนกลางคืนปานมานั่งดูศาลาที่จะทำใหม่ พัดก็ตามมาดูด้วยแล้วก็บอกว่าโทรไปปานก็ไม่รับ ทักไปปานก็ไม่ตอบ ปานก็บอกว่าถ้าทักมาเรื่องไร้สาระเขาไม่ตอบหรอก พัดก็เลยบอกว่าเขาจะทักมาเล่นกับปานบ้างไม่ได้เลยเหรอ แล้วก็ถามว่ากับเพื่อนคนอื่นเล่นตัวแบบนี้ไหม ปานก็ว่าถ้าเป็นเพื่อนเขาไม่เล่นตัวหรอก พัดก็น้อยใจแล้วก็บอกขอโทษที่เขาไม่ใช่เพื่อน ปานก็รีบบอกทันทีว่ารู้ตัวแล้วก็กลับไปสิ แต่พัดก็ยังหน้าด้านหน้าทนนั่งอยู่ต่อไม่ไปไหน ถามปานว่าจะให้เขากลับจริงๆเหรอ เขาเห็นปานเล็งอยู่นานแล้วไม่เห็นจะวาดได้สักเส้นเลย ปานก็เลยว่าพัดไปว่าวิศวะแบบพัดก็ดีแต่เส้นแบบ ไม่รู้หรอกว่ากว่าจะคิดได้แต่ละแบบมันยากขนาดไหน พัดก็เลยยืดอกบอกว่าถึงเขาจะ create ไม่เก่ง แต่พวกวิศวะอย่างเขาทำอะไรทำจริง แล้วก็บอกให้ปานลุกขึ้นมา แล้วก็สมมุติว่าให้ปานเป็นเพื่อนกับเขา ปานก็บอกว่าไม่เป็น พัดก็เลยบอกว่างั้นให้ลองมาเป็นแฟนกับเขา เขาเป็นเดือนวิศวะ ให้ปานเป็นดาวสถาปัตย์ แล้วก็เป็นแฟนกันมาหลบฝนที่ศาลา แถมยังเรียกปานว่าที่รักอีก ปานก็ไม่ยอมบอกว่าทำไมเขาต้องเป็นดาวด้วย พัดก็เลยตัดรำคาญว่าปานเรื่องมาก งั้นก็ให้มาเป็นแฟนกันแบบเดือนกับเดือนก็ได้ ให้ปานเป็นผัวส่วนเขาเป็นเมีย ปานก็ถึงกับขำออกมาเลย แล้วพัดก็เดินไปหยิบกระเป๋ามาสะพายทำท่าทางตุ้งติ้ง เรียกปานว่าเต้าอ้วน ปานก็ยืนขำจมูกบานอยู่แบบนั้นแล้วก็ยอมเล่นด้วย และปานก็คิดออกทันทีว่าทำหลังคาศาลาแบบไหน และปานก็เอาแต่ยืนออกแบบหลังคาอยู่แบบนั้น พัดแกล้งทำเป็นงอนที่ปานไม่สนใจ ปานก็เลยทำท่าหยิบดอกไม้ทิพย์ออกมาให้ บอกว่าจะให้มีดอกไม้อยู่แถวๆศาลาด้วย และก็ทำอ่างล้างหน้าให้น้ำไหลมาลดต้นไม้ ทั้งสองคนก็เล่นกันไปมาวิ่งไล่จับกันเป็นเด็กอนุบาลก่อนจะมานอนเหนื่อยอยู่ที่พื้นพัดก็มองปานไปยิ้มไปจนปานถามว่ามองจระเข้น้อยอะไรพัดก็แกล้งชมปานว่าที่รักของเขาเก่งที่สุดปานก็เขินอีกว่าโตเป็นควายแล้วทำเป็นตัวเล็กตัวน้อยเช้าวันต่อมาปานกับพัดก็เอาศาลาที่ออกแบบกันได้มานำเสนอให้กับบริษัทและสุดท้ายก็ผ่านการอนุมัติแต่ว่าจะได้เงินทุนแค่ครึ่งเดียวเท่านั้นจากที่เสนอมาเพราะว่าค่าใช้จ่ายมันสูงเกินไปปานก็ถึงกับถอนหายใจเป็นรอบที่ล้านเพราะว่าหาทางช่วยเพื่อนไม่ได้สักทีพอออกมาด้านนอกพัดก็เลยบอกให้ปานลองลดสเปคของลงมาแล้วก็ให้ใช้ของที่ใกล้เคียงกันก็พอแล้วก็บอกไม่ให้ปานซีเรียสปานก็โมโหบอกว่าพัดก็พูดได้เพราะไม่ใช่เรื่องของพัดถ้าพวกเขาทำเรื่องซ่อมศาลาไม่ได้เพื่อนของเขาก็จะถูกพักการเรียนและปานก็เดินหนีออกไปเลยตัดมาที่พัดเดินหน้าเซ็งเข้ามาเบิร์ดกะโหลกคิวจนพวกคิวงงเป็นไก่ตาแตกว่าพัดเป็นอะไรของมันพัดก็ถามคิวว่าเอาคลิปไปลงทำไมแล้วก็มีปัญหากันแบบนี้ตอนนี้พวกสถาปัตย์ต้องหาเงินมาซ่อมศาลาให้คิวก็ได้แต่พูดคำว่าแล้ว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 ก็ถามพัดว่าแล้วพัดเดือดร้อนอะไรกับพวกวิศวะด้วยพัดก็ถึงกับเงียบไปเลยพัดกลับมาที่ห้องด้วยหน้าตาเคร่งเครียดและอยู่ๆพัดก็เดินไปหยิบกีตาร์ออกมาจากตู้เสื้อผ้าและกีตาร์นี้ก็เป็นของปานที่หายไปนั่นเองวันต่อมาพวกปานก็นั่งหาทางคิดซ่อมศาลากันอยู่ไวก็เครียดหนักมากเพราะไม่รู้ว่าจะหาเงินจากไหนมาแถมยังต้องไปหาจ้างวิศวะมาช่วยอีกสักพักปานก็เลยชวนไปดูที่ศาลากันว่ามีของอะไรที่พอขายได้บ้างแต่พอไปดูเท่านั้นแหละถ้าขายหมดนี่ยังไม่ได้ค่าหมูกระทะเลยไวก็เลยบอกว่าตอนนี้เรามีกันอยู่แค่4คนทำยังไงก็ไม่ทันสิ้นเดือนปานก็เลยบอกว่ายังไงก็ต้องหาเงินมาจ้างคนมาช่วยทันใดนั้นเองแก๊งของพัดก็พากันยกพวกเข้ามามาถึงพัดก็ถามปานว่าพูดถึงพวกเขาอยู่ใช่ไหมและก่อนหน้านี้พัดก็ได้เกลี้ยกล่อมให้พวกคิวมาช่วยซ่อมศาลาและก็พูดถึงเรื่องที่ปานเคยโกหกไว้ว่าศาลานี้เป็นศาลาที่รุ่นพี่ของทั้งสองคณะช่วยกันสร้างขึ้นมามันเลยเป็นสมบัติของทั้งสองคณะถ้าปล่อยให้พวกสถาปัตย์ทำกันเองก็จะกลายเป็นของสถาปัตย์พวกคิวก็เลยยอมมาช่วยกันทำเหนื่อยกับพวกมันจริงๆพัดมาถึงก็เอาป้ายมาปักไว้แล้วก็บอกว่าถ้าพวกเขาเข้ามาช่วยก็ไม่ต้องจ้างช่างเพิ่มพวกเขาวิศวะเดี๋ยวจะคุมให้เขาขออาจารย์แล้วงบเท่านี้น่าจะพอและพัดก็ขอจับมือปานและยินดีที่ได้ร่วมงานกันตอนมืดปานก็มายืนเก้งๆกังๆเป็นนกกระยางอยู่หน้าห้องของพัดไม่กล้าเคาะเรียกพัดสักทีจนพัดเปิดประตูออกมาเองปานก็เลยขอบคุณพัดเรื่องศาลาพัดก็บอกว่าจริงๆแล้วผิดที่พวกเขาเอาคลิปไปโพสต์ถือว่าหายกันแล้วกันสักพักพัดก็เอากีตาร์ออกมาคืนปานปานก็ดีใจใหญ่ที่ได้กีตาร์ของตัวเองกลับมาถามพัดใหญ่ว่าเก็บกีตาร์ไว้ให้เขาหรอพัดก็บอกว่าชมรมดนตรีรื้อห้องเขาลองเอาไปโพสต์ขายแล้วไม่มีคนซื้อสักคนจะเก็บไว้ที่ห้องก็รกให้ปานเอาเก็บไป ปานก็ว่าเสียดายที่เราไม่ได้แข่งกันอีก พัดก็เลยบอกว่าอาจารย์ยอมให้เราแข่งดนตรีกันแล้ว ปานก็ยิ้มปากกว้างถามว่าให้แข่งได้ยังไง พัดก็ไม่ยอมบอก และที่อาจารย์ยอมให้พัดและปานเข้าร่วมกิจกรรมได้ เป็นเพราะว่าพัดไปขออาจารย์ไว้นั่นเอง จบลงไปแล้วสำหรับแค่เพื่อนครับเพื่อนตอนที่ 3 เป็นยังไงกันบ้าง ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะ และอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปสนุกๆจากช่องเรา บ๊ายบาย